ดราม่าบังเกิด ชมพู่อารยา โดนชาวเน็ตแซะใส่ชุดแย่งซีนเจ้าสาว เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแม่ในวงการบันเทิงเลยค่ะ ที่จะหยิบจับอะไรก็มักเป็นกระแสฮือฮาตลอดสำหรับซุปตาแฟชั่นนิสต้าชมพู่อารยา ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้เดินทางไปร่วมงานแต่งแสดงความยินดี ให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวแพทริเซียกู๊ดกับโน้ตวิเศษ โดยแม่ชมมาในลุคหรูดูแพงแอบเซ็กซี่เบาๆ สวมชุดเดรสซีทรูคลุมยาวแบรนด์ดัง บอกได้คำเดียวว่า สวยเป๊ะอลังการสมชื่อแฟชั่นนิสต้าสุดๆเลยค่ะ จนหลายคนชื่นชมกันสนั่น แต่ก็มีบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการใส่ชุดนี้ เข้ามาคอมเมนต์มองว่าไม่รู้กาลเทศะ แต่งมาเพื่อแย่งซีนเจ้าสาว ดูไม่แพง และอีกมากมายจนกลายเป็นดราม่า ล่าสุดถึงแม้ว่าสาวชมพู่จะยังไม่ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับดราม่าชุด แต่เจ๊เทยก็ขอส่งกำลังใจให้นะคะ